สวัสดี FC นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะ อุ้ยอุ้ยไอไออยู่พี่น้อง อ่ะพ่อพ่อพ่อดูสิกล้องเจ้าน่ะ หาเห็ดหาเห็ดพี่น้อง อุ้ยอุ้ยไอไออยู่ ก็ได้พอแกงแล้วแหละแต่อยากได้เยอะนะ เอาเจ้าทิ้งถุงบ่ เจ้าทิ้งถุงเจ้าบ่
นี่ไงนี่ไง เนาะเกือบแล้ว มันลูกใหญ่
มันลูกใหญ่มากนะ
ดินเขาชุ่มมากเลย
ในตะกร้า
ชุ่มกว่าบ้านเรา
ถือว่าได้เยอะนะคะเมื่อวาน เวลาเท่านี้ยังไม่ได้ขนาดนี้ใครโทรมาใครโทรมาอ่ะพอมาต่อยก็ยังเขี่ยยังหาอยู่นะพี่น้องอู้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 เบิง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 พี่น้อง ดอกใหญ่มาก โอ๊ยไม่ให้หนูพูดได้ยังไงว่าเท่านี้โป้งเนาะนี่พี่น้องใส่ช้อนตักแกงเรานะนี่ว้าดพ่อนี่จะมาเบิ่งเห็ดค่อยน้อยนี่
อุ้ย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 
ลูกหนึ่งจะเต็มช้อนนะพี่น้อง ลุงวิทย์ก็โทรมาเป็นห่วง โอ้ดีเนาะตรงนี้มีสัญญาณเนาะเอาหาหาหาแถวนี้แหละ
เออเพียงนี่ดินชุ่มหน่อย
นี่นี่พี่น้องนี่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 เออนี่นี่สองหน่วย เต็มช้อน
หาไปหาไป
เคลียร์ก่อน โอ้
ให้เขากลายไปเลยบอก
ป้าถินน่ะขึ้นฮอดอยู่ แต่บ้านเขานะมันราคาถูก โอ้พี่น้องเลยพอมาต่อยก็ได้เยอะ โอ้อีตาคนนี้เหยียบเห็ดนี่พี่น้องนี่นี่เนาะ
เห็นมันเนาะ
เห็นยังไงพี่น้อง นี่ไง FC มันไม่มีเพื่อนใต้ดินเนาะ ถ้ามันมีเพื่อนใต้ดินเนี่ย โอ้ ใช้ทั้งเท้าเนาะพี่น้อง ใช้ทั้งช้อน เขากลับแล้วเขาบอก เขาพอแล้ว
พอแล้วสิ
อืม
พอเรายังไม่พอ
อู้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  ลูกใหญ่มากพี่น้อง เต็มช้อนนะ เสียดายเปิดไปเห็นแล้วลูกเดียวมันไม่มีเพื่อน อีกแล้วพี่น้องอีกแล้วนี่ เขาเรียกเจ้าบอกเพาะ โอ้อีตาคนนี้กายเห็ดได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ อู้หูพ่อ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 แม่จะตักจะให้เจ้าดู เวลาเอาเข้าปากนะ น่ะไม่ใช่เห็ดบ่นั่นนะเต็มปากเต็มคำพี่น้องนี่
ใหญ่มากเลย
หาแถวนี้แหละ โอ้ ได้เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ น้อง ป๊าดพี่น้องดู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  หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ8ลูก
เต็มกำมือเหมือนกัน
ยังไม่ได้เขี่ยนะคะ
8-9 ลูก
โอ้ มันหมดเว้ย พี่น้องเอ้ย ได้8ลูก ตรงนี้ดิ เห็นแวบๆอุ้ย ลูกเดียว พ่อมาต่อยก็ไม่รู้ได้หรือเปล่านะคะ นานจะเห็น แต่คุ้มค่านะเมื่อกี้8ลูก เจ้าได้เยอะหรือยังโชว์สิ ป๊าดพี่น้อง
เกือบโลแล้ว ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ได้เร็วเนาะ
ก็คุ้มค่าอยู่นะครับพี่น้อง FC เนาะ กับการมาหาเห็ดตรงนี้นะฮะ เพราะมันดอกใหญ่มากเลย
เอาหาต่อไป
ก็อ่ะหาต่อไปเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตตอน เรากลับนะครับ ว่าจะได้เยอะขนาดไหน ข้าวเช้ายังไม่กินนะครับพี่น้อง
ยังไม่ต้องกินกินแล้วมันขี้เกียจนะกินอิ่มแล้วเนาะ เอาหาก่อนนะพี่น้อง เห็นบ่ กลมๆเงยๆนี่ไง ก็มาเอาไหม เออเออตาย ไม้ไกวตา มันไม่มีคู่เนาะ มันมาเดี่ยวๆ มันไม่มีแปดเก้าลูกนะพี่น้อง แบบนี้แหละ ขูด ขูด ขูดยิ่งกว่า ขูดเป็นตาเห็นหวยผะไหน
เออ ออกสามตัวตรง
ขูด ว้าย สองลูกพี่น้องนี่ บักเอฟเลย นี่
โอ้
สามลูกพี่น้อง
ถ้าขูดแล้วเจอน้ำมันเนาะ
สี่ลูกพี่น้อง บักเอฟเลยนะ ตัวนี้เน่าแล้ว วันนี้พ่อแกขูดไว้ ได้ห้าลูก เอา ยอมแพ้บ่ คือนั่งปกๆอยู่พี่น้อง ยอมแพ้แล้วบ่ ฮะ
ยัง
โอ้ น้ำขวดใหญ่เบ้อเริ่ม
นี่ มืดฟ้ามืดฝนมานี่ ฝนตกอะ พ่อจะไม่พาแม่กลับ
ไม่ย่านฝนบ่
ไม่ อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอหลังฝนหยุดตก โอ้ย
หาที่ร่มๆนั่งกินข้าว มันแดดได้ตรงนี้ กินข้าวก่อนพี่น้อง เติมพลัง
อ่ะ หาที่
อ่ะ มาปิกนิกกลางป่าพี่น้อง วันนี้มีไข่ตุ๋นนะ
กินข้าวก่อน พี่น้อง FC
ตอนนี้เขาเคลียร์ไหม
ฮะ
ตอนนี้ไม่เคลียร์ เคลียร์อยู่ค่ะ ไม่นะ
เดี๋ยวเราก็หาแถวนี้แหละ
เราไม่ได้ขึ้นไปทางโน้นเลยนะ
เดี๋ยวเราก็ขึ้น เห็นใครเห็นมันหรอกแม่ เรามาเฮ็ดได้ คือมันมานได้ หูแจ้งตาใสได้ ไปทางเลิกก็เฮ็ดมันเห็นแต่เห็ด อ่ะ ข้าวครับ
มา พี่น้อง สายแล้วพี่น้องกินข้าวกันนี่ กับไข่ตุ๋นข้าวเหนียวนะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ